สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูมัดคนเดิม วันนี้เราจะมาลองมานับนิ้วของตัวเอง มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นเจ้าตัวตัวน้อย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นเจ้ากระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสามข้าง แล้วแปลงร่างเป็นเจ้าแมวเหมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นเจ้าหมึกยักษ์ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง แล้วชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นเจ้าช้าง ว้าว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  เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกไหมคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคุณครูมัดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ